สวัสดีค่ะอาจารย์ก็ใช่ค่ะคอร์สนี้เลยค่ะที่หนูอยากเรียนมาก ใจหนูอยากเรียนมานานแล้วค่ะ แล้วหนูก็ชอบแล้วหนูก็เชื่อในเรื่องของพลังจิตใต้สำนึก แต่มันไม่มันเหมือนแบบทั้งชีวิตหนูอะค่ะด้วยคำว่าหนูอะทำอาชีพอ่าเป็นหมอดูดูไพ่ดูตัวเลขเรียงเลขมือถือมาหลายปีแล้วค่ะ มันก็มีแต่ความแบก จนสุดท้ายท้ายสุดที่ผ่านมาจนไม่กี่วันเนี่ยค่ะ หนูคนเก่าคือแบกจนมันมันที่สุดถึงที่สุดแล้วคือหนูแบบไม่ไหวแล้วมันมีแต่ความกลัวความอะไร หนูก็เลยไปคุยกับน้องท่านหนึ่งที่ เขาเป็นอดีตคือเป็นลูกดวงและปัจจุบันนี้เขาก็เป็นโค้ชเป็นครูประมาณเนี้ยค่ะสิ่งที่หนูหนูอยากคุยคือหนูอยากแชร์ความรู้สึกว่าเอ้ยทำไมหนูรู้สึกกังวลรู้สึกกลัวจังเลยช่วงเนี้ย เอ่อทำไมเรารู้สึกกลัวกังวล หนูหนูหนู พังกำแพงตัวเองออกแล้วก็คุยแบบพูดอธิบายความรู้สึกไป วันนั้นก็เป็นวันที่ปลดล็อกค่ะ พอปลดล็อกปุ๊บมันเคว้งละใจมันมันโล่งไม่ใช่ว่ามันมันโล่งมันสบายมันโปร่งค่ะ แต่สิ่งต่อไปหนู หนูก็ยังอยากอยากเรียนกับครูเหมือนเดิมเพราะว่า หนูอยากให้ครูสอนในเรื่องของการลบล้างลืมการเอาขยะออกจากจิต หนูเชื่อว่ามันยังมีตะกอนอีกมากมายแล้วเราก็ วันนั้นน่ะเราโป๊ะแล้วเราปลดเราทิ้งถุงดำมาเลยความกลัวหายไปมีแต่ความมั่นใจศรัทธาตัวเองรักตัวเองคือหนูเพิ่งเข้าใจว่ารักตัวเองคืออะไรเพราะที่ผ่านมาเนี่ยมันมีแต่คำพูดฝังไปในจิตใต้สำนึกว่าฉันคือผู้ให้ สิ่งดีๆ อาจารย์ค่ะหนูไม่เคยให้ตัวเองเลย หนูรักแต่คนอื่นหนูให้แต่คนอื่นจนสุดท้ายท้ายสุดหนูไม่เหลืออะไรไม่มีอะไร หาได้วิชาความรู้อะไรมาให้คนอื่นให้คนอื่นให้คนนู้นคนนี้ทุกคนเจริญมั่งคั่งร่ำรวยหมดยกเว้นตัวหนูนั่นคือหนูในอดีตพอปลดล็อกปุ๊บมันมันเข้าใจเลยว่าเฮ้ยคำว่ารักตัวเองคืออะไรคำว่าอิสรภาพคืออะไรคำว่าศรัทธาตัวเองคืออะไรคือมันเพิ่งจะเข้าใจอะค่ะ แล้ว step ที่สองหนูอยากกลับมาแบบมามาเป็นหนูในเวอร์ชั่นใหม่ที่แบบดีร้อยเปอร์เซ็นต์จริงๆอยากให้มันดีร้อยเปอร์เซ็นต์เลยอยากให้หนูหนูอยากมีครูอยากมีอาจารย์นะคะเป็นเป็นครูของหนู เป็นผู้ชี้ทางเส้นทางนี้ให้กับหนูเพราะหนูตั้งใจหนูอยากเรียนกับครูมานานแล้ว แต่ก็เหมือนที่บอกค่ะเราเรา mindset เรา มันมีแต่ความขาดแคลนพอได้เงินซ้ายมันออกขวาได้ซ้ายออกขวา แล้วมันยังมีคำติดฉินนินทานนางนู่นนางนี่นางนั่นคือหนูคนเก่าในอดีตที่มันไม่ได้ดีร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ก็พยายามจะขัดเกลาแต่ก็ยังสู้กับสู้กับจิตใต้สำนึกสู้กับขยะเก่าๆไม่ได้แต่ตอนเนี้ยค่ะพอมันโป๊ะปุ๊บมันเข้าใจทุกอย่างเลย มันเข้าใจแบบทุกอย่างจริงๆแล้วหนูก็ไปย้อนฟังคลิปของอาจารย์นะคะมันก็ มันมัน get เข้าไปในแบบมัน get แล้วเมื่อก่อนเราก็ว่าเรา get แต่มัน get ไม่จริงมัน get ปุ๊บมันก็ลืมมัน get ปุ๊บมันก็จบมันก็ลืมมันก็เป็นขยะอะไรก็ยังขึ้นมาผุดมาเต็มเลยเกิดความกลัวความไม่ศรัทธาตัวเองความนู่นนี่นั่น หนูอยู่ในหลืบอยู่ในถ้ำอยู่ในรูมาประมาณสามปีค่ะหนูไม่มั่นใจในตัวเองเลยไม่ไปเจอผู้คนไม่อะไรแต่ก็ยังทำงานแต่ก็ งานก็ไม่ปังไม่ดังเพราะเราไม่ได้ศรัทธาในตัวเองร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วเมื่อไม่ศรัทธาตัวเองการงานก็ไม่เจริญก้าวหน้า ไม่กล้าพูดร้อยเปอร์เซ็นต์ว่าฉันเก่งฉันนู่นฉันนี่ฉันนั่นเราเข้าใจว่าคือหนูคิดอย่างเดียวว่าเออเราไม่ได้เก่งนะมีคนเก่งกว่าเราแต่เราทำทุกอย่างด้วยใจเราทำเต็มที่ อะไรประมาณเนี้ยค่ะ หนูก็เลยคิดว่า เดี๋ยวพอหนูพร้อมนะคะหนูหนูหนูวางแผนแล้วแหละว่าหนูอาจจะตั้งใจก็คือจะทำงานแล้วก็จะเก็บเงินในส่วนเนี้ยก็คือจะพอครบปุ๊บหนูจะโอนให้อาจารย์เลยแล้วก็รอให้อาจารย์เปิดคอร์สหนูก็จะไปเรียนค่ะ แค่นี้เลยเพราะหนูหนูมีความรู้สึกว่า หนูโล่งแล้วหนูสบายใจแล้วและหนูจะต้องเป็นคนปีนี้หนูต้องและตลอดไปคือหนูหนูอยากเป็นคนที่เป็นคนเวอร์ชั่นใหม่ โดยที่หนูอะวางใจตั้งแต่นานแล้วค่ะว่าหนูจะต้องเรียนกับอาจารย์ให้ได้ หนูต้องเรียนกับอาจารย์ให้ได้ เพราะสิ่งที่อาจารย์สอน อาจารย์เป็นมาก่อนเนี่ยตอนนี้หนูเหมือนหนูเดินตามหลังอาจารย์อยู่ อาจารย์ผ่านมาทุกอย่างหนูเดินตามหลังอาจารย์อยู่ กระทั่งตำราหนึ่งร้อยแปดสิบปีหนูเพิ่งจะประมาณปลายปีที่ผ่านมาค่ะหนูก็ได้ไปเรียนศึกษาเรื่องนี้แต่หนูก็ยังไม่ได้แบบ ไปเรียนก็ยังไม่ได้ศึกษาอย่างถึงแก่นแท้เพราะเหมือนที่บอกค่ะอาจารย์หนูก็ยัง ยังรักและศรัทธาเพราะหนูหนีอาชีพนี้มาหลายหนีไม่รู้กี่ครั้งหนูหนีไม่พ้นอันในเมื่อหนูหนีไม่ได้หนูก็จะไม่หนีละแต่หนูจะทำทุกๆอย่างให้ดีที่สุดในทุกสัมมาอาชีพและหนูก็เชื่อในจิตใต้สำนึกหนูไม่ได้ไม่หนูกล้าพูดว่าหนูไม่ได้งมงาย ในเรื่องของวัตถุหนูเป็นหมอดูที่ไม่มีไม่มีวัตถุสิ่งของในห้องพระหรือห้องทำงานเลยค่ะไม่มีอะไรเลย มีองค์สององค์นิดๆหน่อยๆคือ หนูหนูหนูศรัทธาหนูศรัทธาด้วยใจหนูไม่ได้ยึดติดที่เป็นวัตถุสิ่งของเมื่อก่อนอาจจะใช่ค่ะย้อนกลับไปอ่ะอาจจะใช่ แต่ตอนนี้ไม่ใช่แล้วแล้วก็เข้าใจร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วว่าอ๋อ ทำไมเราถึงเป็นคนแบบนี้เคยถามตัวเองว่าเฮ้ยทำไมคนอื่นเขาห้องพระเขาของแบบอลังการแต่ทำไมเราเราไม่ได้ยึดติดตรงนั้นน่ะ เราศรัทธาอะไรเราศรัทธาด้วยใจเราทำทุกอย่างเราทำด้วยใจเราใช้จิตของเราทำงานหมายถึงว่า เราเราจะใช้เขาเรียกว่าหนูจะใช้แบบหนูจะใช้ความศรัทธาค่ะหนูจะทำทุกอย่างด้วยใจที่บริสุทธิ์คือทำด้วยความตั้งใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ขอบคุณนะคะดีใจค่ะตัดสินใจแล้วค่ะว่าวันนี้จะทักหาอาจารย์เพื่อที่จะถามว่าเออคอร์สต่อไปอาจารย์เปิดเมื่อไหร่ ไม่มีกำหนดไม่ไม่ซีเรียสนะคะแต่หนูเชื่อว่าเดือนหน้าหนูได้เรียนแน่นอนแล้วก็เดี๋ยวหนูเก็บตังค์ครบตามที่อาจารย์ราคาคอร์สปุ๊บหนูจะโอนไปเลยแล้วก็รอให้อาจารย์ เปิดคอร์สก็เดี๋ยวค่อยไปเรียนค่ะหนูไม่ได้ซีเรียสเรื่องนั้นเพราะว่าตอนนี้หนูก็อยู่นนทบุรีการเดินทางเดินเหินหนูก็ถือว่าหนูสะดวกอยู่ มันถึงเวลาแล้วค่ะขอบคุณอาจารย์มากนะคะขอบคุณขอบคุณแล้วก็ขอบคุณมากๆอาจารย์เป็นต้นแบบที่ดีมาก แต่หนูอ่ะใจหนูไม่ได้เปิดร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่ได้เข้าใจอะไรแบบร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะณตอนเนี้ยหนูเชื่อว่าหนูหนูปลดล็อกแต่หนูอยากปลดล็อกเป็นคนเวอร์ชันใหม่ที่ร้อยเปอร์เซ็นต์เต็ม เป็นคนใหม่ที่แบบสดใสสดชื่นมีพลังในทุกๆวันในทุกๆก้าวเดินในทุกครั้งที่หนูตื่นลืมตาขึ้นมาหนูอยากเป็นคนนั้น เนี่ยค่ะหนูหนูรออาจารย์นะคะเดี๋ยวหนูตั้งใจทำงานแล้วก็เก็บทรัพย์พอทรัพย์ครบตามกำหนดหนูก็จะโอนไปให้อาจารย์เลยค่ะส่วนในเรื่องของวันหนูไม่ได้ซีเรียสเพราะว่าหนูรู้ว่าอาจารย์เปิดเดือนละครั้งวัน วันวันไหนหนูก็สะดวกค่ะ วันไหนหนูก็สะดวกเพราะว่าหนูไม่ได้ทำงานประจำอยู่แล้วขอบคุณอาจารย์มากนะคะ